เขาเตรียมตัวสร้างครอบครัวกันละ แบบนี้เรียกเปิดตัวไหมคะ น่ารักอ่ะเชียร์สุดคนนี้นะคะ เรียกว่าคอมเมนต์สนั่นเยอะมากๆ หลังจากแจ็คกี้ แจ็คคลีน และปออรรณพ อวดความน่ารักซัพพอร์ตในวันที่อีกฝ่ายเตรียมตัวเปิดร้านอาหาร น่ารักสุดๆ และต้องบอกว่าอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้เพราะเขาทั้งคู่ให้สถานะว่าเป็นเพื่อนกันสำหรับคู่นี้ หนุ่มหล่อปออรรณพและสาวสวยแจ็คกี้ แจ็คคลีน แต่ก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่แฟนๆแห่เชียร์อยากให้จีบกันเป็นแฟนเยอะมากๆเช่นกัน แถมโมเมนต์ล่าสุดทำเอาแฟนๆแซวหนัก เมื่อทางด้านแจ็คกี้เปิดภาพคู่หนุ่มปออรรณพผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมลงแคปชั่นว่า อยากอยู่กับเธอทุกการเริ่มต้น คุณเขาเก่งมากค่ะ เขากำลังจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง ภูมิใจกับเธอมาก จะคอยซัพพอร์ตตลอดไปนะ รอติดตามเลยใน YouTube Lady Jackie จะคอยอัปเดตว่าถึงไหนแล้ว แต่บอกเลยว่า สมถาสุดๆ ขนลุกรักเพื่อนด้วย แล้วก็ขอฝากงานด้วย ตอนนี้มี LINE Official แล้ว Lady Jackie ค่ะ และในขณะที่หนุ่มปอก็เผยภาพกำลังเตรียมตัวเปิดร้าน พร้อมแจ้งข่าวและขอบคุณที่แจ็คกี้มาร่วมซัพพอร์ตและมาทำคอนเทนต์ท่ามกลางคนบันเทิง ต่างแห่คอมเมนต์สนั่นพร้อมสนับสนุนและอุดหนุนกิจการร้านอาหารของหนุ่มปออรรณพกันเยอะมากๆ ขณะที่แฟนๆต่างแห่คอมเมนต์เชียร์สนั่นคู่นี้ อยากให้ลงเอยก็มีมาคอมเมนต์แซวกันรัวๆ บางก็บอกว่าก็เชียร์คนนี้ที่สุดค่ะ อยากให้เป็นแฟน เชียร์คู่นี้จริงๆ เต็มไปด้วยความหวานมุ้งมิ้งขยี้ใจคู่นี้น่ารัก จิ้นมากค่ะ เขาเตรียมตัวสร้างครอบครัวกันละ แบบนี้เรียกเปิดตัวได้ไหมคะ น่ารัก ธุรกิจครอบครัวไหมคะ น่ารักเชียร์อยู่นะคะ คนนี้คือใช่ที่สุดค่ะ น่ารัก เป็นแฟนกันเถอะเชียร์เชียร์คู่นี้ เรียกว่าคอมเมนต์ที่ทางเดียวกัน เชียร์แรงคู่นี้ แจ็คกี้ ปออรรณพ งานนี้จะเชียร์สำเร็จหรือไม่ต้องรอทั้งคู่ แล้วล่ะค่ะ ดูกันต่อไปยาวๆ จะเปิดปากเรียกแฟนกันหรือเปล่า แต่โมเมนต์ล่าสุดนี้ก็ดีต่อใจแฟนๆที่เชียร์กันเยอะมากๆ แจ็คกี้ แจ็คคลีน ปออรรณพ